วัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราชสีห์กับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์กับหนู หนูเห็นราชสีห์ นอนอยู่ หนูก็เลยไปเล่น บนตัวราชสีห์ราชสีห์ จับหนู หนู กลัวมากก็เลย บอกว่า อย่ากินข้าเลยสักวันเดี๋ยว ข้าจะมาตอบแทนบุญ คุณท่าน ราชสีห์ปล่อยหนู หลายวันผ่านไปราช นายพราน วางกับดักสิงโต ราชสีห์ ไป แล้วนายพรานก็จับสิงโตได้ ราชสีห์ ร้องขอความช่วยเหลือหนูได้ยินก็เลยไปช่วยราชสีห์ ราชสีห์ไม่คิดเลยว่า หนูจะมาช่วย แล้วหนูก็จะกลับราชสีห์บอกว่า ไม่มาเล่นที่ตัว ราชสีห์หรอ แล้วนายพรานก็ เอากับดักมา ราชสีห์คำราม นายพรานกลัวมากก็เลยหนีไป หนูกับราชสีห์ก็เลยเป็นเพื่อนกัน จบแล้วครับสวัสดีครับ